สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์อีกหนึ่งรุ่นครับ กับเหรียญ มหาเวทปราบไพรีครับปีสองห้าหกสามนะครับ รุ่นนี้กล่องรายการรุ่นนี้จะเป็นกล่องสีน้ำเงินอย่างนี้เลยโอ้โหปราบไพรีก็ต้องมีปืนนะครับเนี่ย มีปืนนะครับ แล้วก็มียันต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนการจัดสร้างรุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างค่อนข้างจะเยอะด้วย ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เยอะด้วยนะครับ เยอะเลยแหละ <laughs> รุ่นนี้จัดสร้างเมื่อปีสองห้าหกสามอ่ะเริ่มมันก่อนเลยครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้หนึ่งลังนะครับ การันตี หนึ่งหนึ่งลังรุ่นสองพิมพ์ก็คือด้านหลังนะครับ ด้านหน้าจะเป็นพิมพ์หลวงพ่อพัฒน์พิมพ์เต็มองค์นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะลุ้นทั้งเป็นหนุมานแล้วก็สิงห์นะครับ ด้านหลังนี่ลุ้นลุ้นสองพิมพ์เลยนะครับ ส่วนตัวนี้รายการรุ่นเนื้อนะครับ รายการรุ่นเนื้อ นี่ข้างหน้านี่ด้านหน้าจะมียันณปืนแตกโอ้โหนี่ครับปราบไพรีแคล้วคลาดนะ ส่วนด้าน รายการจองต่างๆก็มีหลากหลายเนื้อเลยนะครับ ทั้งชุดกรรมการต่างๆค่อนข้างจะเยอะด้วย ส่วนจำนวนรายการ รายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะครับ ราคาจองอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดสร้าง เก้าหมื่น เหรียญก็เท่าไหร่ครับเก้าร้อยลังเลยนะครับเก้าร้อยลังเลยนะไม่ใช่น้อยนะครับ ส่วนรายการแต่ละรายการเนี่ยหนึ่งลังการันตีเนื้อเงินสองเหรียญครับ อาบาก้า อาบาก้ารายการละสองเหรียญนะครับ แล้วก็มีเนื้อสตาโลหะ เนื้อสำริดโบราณนะครับ เนื้อทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงาน ลงยานะครับ แล้วก็เนื้อปีกเครื่องบิน นะครับ เนื้อทองฝาบาท แล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ รายการละสองเหรียญหมดเลยนะครับ ยกเว้นเนื้อเงินที่ มีสองเหรียญไม่มีนวะนะครับ รุ่นนี้นะครับ ไม่มีนวะนะรายการรุ่นเนื้อมา มาดูเหรียญจริงกันเลยครับ เหรียญจริงโอ้โห เหรียญจริงก็ถือว่าโอเคนะถ้าใครชอบว่าอักขระเลขยันเยอะกันรุ่นนี้ก็เป็นหนึ่งรุ่นที่ ยันเยอะมากครับนี่ครับ เป็นวัดพินเต็มองค์นี้เป็นลงยาลายธงชาติดูครับอักขระเลขยันเยอะเลยนะครับ ด้านหน้าก็เป็น รูปปืนไขว้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอันนี้เป็นสิงห์นะครับ ด้านหลังมีทั้งสิงห์ทั้งหนุมานที่ผมแจ้งไปแล้ว ส่วนรุ่นนี้จะไม่ติดสติกเกอร์รายการนะครับ แล้วก็เนื้อจริงๆเนื้อก็ไม่ซับซ้อนครับ อย่างนี้ก็ อย่างนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ แล้วก็ นี่เลขโค้ดอยู่ด้านข้างนะครับ เลขโค้ดอยู่ด้านข้างนี่เลขโค้ดอยู่ด้านข้างนี้ นะครับ แต่ละเนื้อก็ต่อโค้ดไม่เหมือนกันอันนี้หมายเลขอะไรหกเจ็ด ไปดูแต่ละเนื้อนี่ตอกเลขอะไรครับ ดูแต่ละเนื้อตอกเลขเหมือนกันไหม แต่ละเนื้อตอกเลขไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ แต่ละเนื้อก็ตอกเลขไม่เหมือนกันนะครับนี่ นี่ต่อโค้ดตัวนะ นะครับ อันนี้หลังสิ่งที่ผมดูหลังหลังหนุมานให้ก่อนนะ หลังหนุมานหลังหนุมานมีเปล่า เอาหลังหนุมานนี่หลังหนุมานเป็นอย่างนี้ครับนี่หลังหนุมาน มาดูหลังหนุมานกันหน่อยนี่หลังหนุมานนะครับ หนุมาน นี่หลังหนุมานครับนี่ก็เนื้อทองทิพย์นะครับและมีเนื้อเนื้อปีกเครื่องบินนี่ปีกเครื่องบินสวยอยู่นะ นี่ครับเนื้อปีกเครื่องบินลงยาจีวรพื้นน้ำเงินหลังลงยาแดงอันไงโอ้โหด้านหลังลงยาแดงนะ ปีกเครื่องบินต่อโค้ดอะไรครับต่อโค้ดโอ้โหนี่ต่อโค้ดอ๋อเขาเรียกแต่ละเนื้อต่อโค้ดไม่เหมือนกันนะครับนี่ อันนี้ปีกเครื่องบินก็ต่ออีกหนึ่งเนื้อ ไปไหนละ ไปไหนละหาย หาย นี่ปีกเครื่องบินอยู่นี่อยู่นี่โอ้โห นี่แสงสะท้อนนะครับนี่ปีกเครื่องบิน นะครับนี่รุ่นนี้ก็ใครชอบเดี๋ยวผมวัดความกว้างของเหรียญให้หน่อยขนาดของเหรียญก็ไม่ได้ใหญ่นะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด เซนนะครับความยาวน่าจะประมาณสาม สามกว่านะเนี่ยอุ้ยสี่เลยเนาะ ความยาวสี่เซนนะครับโอ้โหดู ความยาวสี่เซนถือว่าเป็นขนาดพื้นฐานเลยนะ เนื้ออื่นที่เป็นงานหน้ากากก็มีนะครับนี่ครับเนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์แล้วก็เนื้อปากก้าหน้ากากทองทิพย์นี่รุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาใครชอบก็ลองเช่าหาบูชาดูรุ่นนี้เป็นภาพปี หกสามนะครับตอนนี้ก็ราคาไม่ไม่ได้แรงอะไรครับเก็บได้ถ้าใครชอบเหรียญที่สายเหนียวอักขระเลขยันเยอะก็รุ่นนี้ก็เป็นหนึ่งรุ่นที่น่าบูชานะครับ ผมก็มีงานหน้ากากด้วยนี่งานหน้ากากพวกนี้นะครับ ใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลยนะครับหรือ ไลน์ก็ ไอ ดี ซุปเอ็ม หกเจ็ดหกเก้านะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ